มีกรอบรูปสวยๆ จากเด็กๆ ชั้นป.3 นะคะ
ฮัลโหล
ทำจากกล่องกระดาษนะคะ กล่องนมเป็นกล่อง ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เด็กๆก็เอามาทำเป็น เอามารีไซเคิลเป็นกรอบรูปสวยๆนะคะ นี่นะคะ ครูวเดช แยมโล พี่บาง พี่ขวัญใจ พี่ละวิน พี่น็อต พี่เมษา น้องปีก้า จอดแจด พี่ชน ไอต้า แล้วก็พี่เลสนะคะ อันนี้เป็นการ รีไซเคิลนะคะ กล่องกระดาษนะคะ ให้เป็น กรอบรูปสวยๆ เนาะ ฝีมือชั้นป.3 มีไหน ผู้ทำอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่นี่นะคะ นี่ผู้จัดทำนะคะ เป็นเด็กๆนักเรียนชั้นป.3 นะคะ หลบกันเป็นแถวเลย ไหนบอกมือบ๊ายบายหน่อย อันนี้เป็นผู้จัดทำตัวน้อยๆของเรานะคะ สวยเลย ค่ะ วันนี้ขอ present นะคะ กรอบรูปสวยๆจากกล่องนมค่ะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบา
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ย
ช่วยกดไลค์กดแชร์